สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาเบิ่งต้นข่อยเด้อจ้า ต้นข่อย ฝนตกใส่ ออกใบงามหลายตัดก็บ่ทันจ้า พู้นกำลังปลงใบ คนงานมาตัดก็ บ่ทัน นี่ค่ะ เวลาเป็นใบมันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะจ้ะ นี่ อันนี้ใส่กระถาง ต้นข่อยบอนไซ ออกใบงามหลายพุ่น ต้นข่อย วิธีเลี้ยงก็คือ อ้อมบล็อกจ้า เอาอิฐบล็อกเรานี่แหละมาตั้งมันต้นใหญ่เราก็เรียงเป็นสองก้อน แล้วก็เอาดินใส่ เอาดินใส่เสริม มันสิมีเบ้าห่อไว้อยู่ข้างในอยู่จ้ะ สิมีเบ้าห่อไว้อยู่ เวลาเราขายเราก็แกะแค่บล็อกออก ก็เอาส่งลูกค้าได้เลยจ้ะ ใบออกงามงาม ต้นข่อย นี่ต้นโมก พันหลายเทิงบ่มีต้นไม้ต้นโมก มาเสียบ นี่คือต้นโมกนะจ้ะ ต้นโมกเสียบยอด ต้นโมก ฝนตก อากาศ ฝนจ้ะจักหน่อยฝนก็สิตกมาอีกแล้ว ต้นข่อย วิธีเราเลี้ยงไว้อยู่สวนเราก็ใส่อิฐบล็อกล้อมไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ข้างในมันสิมีถุงปุ๋ยห่อไว้อยู่นี่นี่ คันเวลาเขาเอาออกขายคันแม่นเพิ่นมาซื้อเขาก็เอาอิฐบล็อกนี่ออก มันก็มีเบ้าห่อไว้อยู่ เอาออกแล้วเขาก็ยกขึ้นได้เลย ต้นนี้ก็งามจ้ะ ต้นข่อย ฟอร์มสวยๆ รุ่นนี้เพิ่นสิมักซื้อไปจัดสนามของโรงเรียนจ้ะ ออกใบงามๆให้ชมต้นข่อย มีหลายแบบหลายฟอร์มค่ะ รุ่นนี้รุ่นน้อย ต้นข่อยน้อย ถ้าสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะ อยู่สวนไม้ดัดวาสนา ต้นข่อยกำลังสิเป็นพุ่มจ้า พุ่มบ่ทันใหญ่ แต่ขายดีดีเนี่ยสวนวาสนา ว่าแต่เป็นพุ่มเอาเจาะอังซี่ก็ได้ขายแล้วจ้ะนะ ขายบ่แพง เอากำไรหน่อยๆ ได้ซ้ำอันใดก็เอา หมุนไว้ขายไว้ค่ะ เด็ดเป็นพุ่มซ้ำนี่ก็ได้ขายได้แล้วจ้านะ นี่ พุ่มฟองงามๆ นี่ค่ะลีลาต้น ต้นนี้สูงเม็ดหนึ่งจ้ะ พุ่มซ้ำนี่ก็ พอขายแล้ว ไม้มันหลายมันแหย่กันอยู่มันเบิ่งบ่ออก บางเทื่อลูกค้าเพิ่นมาโอ้ยไม้มันคือพุ่มบ่ใหญ่ คันเอาออกไปแล้วพุ่มใหญ่ได้จ้ะเนี่ย แต่ซ้ำนี่ก็ขายบ่ทันแล้ว ขายถูกจ้ะไส้นี่ขายห้าร้อยจ้ะ ฝนมาแล้วฝนตกแล้ว พ่อแม่พี่น้องฝนตกแล้วเด้อ ปุ่น ฝนดีดีปีนี้ นี่กำลังเอามาใหม่ค่ะเพิ่งสิเลี้ยง นี่อ้อมบล็อกไว้ยังซี่แล้วนะ นี่ใบกำลังแตก กำลังออกใบจ้า ท่านออกใบแล้วมันจะเป็นจังซี่จ้า เป็นพุ่มจังซี่ ต้นข่อยจ้า ไม้ข่อย รุ่นนี้ขายห้าร้อยจ้ะ นี่ยังมาเป็นพุ่มเลย ถ้าลูกค้าสนใจ ก็โทรมาได้ด้วยจ้า ที่สวนไม้ดัด วาสนา อืมฝนตกแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ก็เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวฝนเสาตกแล้วสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ จ้า สวัสดีจ้า